I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own
ไก่เพาะไก่พ่อไก่ปิ่นโต ไก่ไม่กล้ากัดหญ้าอ้อมพร เป็นสโลแกนของช่องบ่าวทองใบ YouTube ครับผม ขอกราบสวัสดีครับผม อยู่กับช่องบ่าวทองใบ YouTube ครับ สำหรับคลิปนี้ มาดูหลานๆเล่นเป่ายิ้งฉุบกันครับ ใครชนะได้กินมัน ใครแพ้ไม่ได้กินมันครับผม ก่อนจะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้กับผมด้วยครับ กรุณาดูคลิป ดูโฆษณาให้ผมด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กับผม ไปดูคลิปกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแก้มค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอ็มค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ หนูมาตีปะโป้งกินมันค่ะ ตีปะโป้ง
เอา เอา เอาตีละ โอส้มกันเดี๋ยว
มา
แรกที่ครั้งแรก เอาอันสีนี้ละกัน อันใหญ่เจอ
<laughs> อยากนำ
เอาสิ
อยากนำบ่
ไว้
เออ
เออ มาแล้ว มา
เอา เอาอีก มันชนะอีกว่านั่น ตาย หนู
น้ำตาลอยู่ไหน
หนูแก้มชนะอีก บ่ได้กินดอกสองคน สองคนบ่ได้กินดอก เออ แสดงว่าเก่งแฮงเว้ย <laughs> ลักกินน้ำคือกันน่ะ
มันติดคอ
อันเดียว อันเดียว
ดีละ
เอา เอา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูมิน
บ๊ายบาย ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เป็นจั่งใดน้อครับ เบิ่งคลิปแล้วมีข้อคิดจั่งใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ผมเด้อครับ เดี๋ยวผมจะไปตอบครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนละครับ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆ ไปนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วครับ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ ท้ายสุดนี้ก็มาดูการถ่ายทำคลิปเก็บตกครับผม ไปดูกันครับผม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแก้มค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอ็มค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมิ้นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องแก้มค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเอ็มค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อมิ้นค่ะ
ยูทูบเบอร์
เป็นยูทูบเบอร์
เอาไหม เอาโตนี่ยูทูบเบอร์นี่ละ บ่าวทองใบยูทูบเบอร์เด้อ
ตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวทองใบยูทูบเบอร์
บอกแม่
โอ้ย
เอ้า บ่หัดเว้าก็สินี่บ่ต้องหัดเว้า
บ่เป็นบ่เว้าเว้ย
มันเว้าเป็นอยู่ มันหักอายจังวะ เอาไหม หนึ่ง สอง ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม